มีใครได้ใช้อาร์เมอร์การลงใน PvP ในลีกต่างๆกันบ้างไหมครับ บอกเลยว่าเจ้าอาร์เมอร์การเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของแอร์มูโดรุ่น 2.0 กันเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมไปเจอบทความวิเคราะห์ PvP ของเจ้าอาร์เมอร์กามานะครับ โดยเป็นบทความจากเว็บไซต์ Pokemon Go Hub นะครับ ซึ่งเขียนโดยคุณ JRE47 นะครับ โดยมีการวิเคราะห์ของเจ้าอาร์เมอร์กานะครับ ที่เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับเจ้าแอร์มูโดแต่เป็นรุ่นใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมนะครับ รุ่น แอร์มูโด 2.0 นั่นเอง ซึ่งเจ้าอาร์เมอร์กานะครับปรากฏตัวครั้งแรกในกิจกรรมปณิธานเหล็กกล้านะครับ ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 21 มกราคมนะครับ โดยถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้อาร์เมอร์กานะครับจำเป็นจะต้องวิวัฒนาการเจ้าโคโคการะนะครับ ซึ่งได้จากกิจกรรมนี้นั่นเอง โดยเมื่อวิวัฒนาการอาร์เมอร์กานะครับ ก็จะได้โปเกมอนที่มีประเภทบินโลหะ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้ใน PvP ทั้ง Great League และก็ Ultra League นะครับ แต่เจ้าอาร์เมอร์กานะครับมีจุดเด่นอะไรที่ทำให้แตกต่างจากเจ้าแอร์มูโด เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ประเภทของอาร์เมอร์กานะครับ เป็นโปเกมอนประเภทบินโลหะนะครับทำให้ตัวมันนะครับต้านทานได้ถึง 10 ธาตุกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งโปเกมอนที่มันจะรับ damage เพียงแค่ 0.65 เท่านะครับ จะมีประเภท มังกร Fairy บิน ดิน ปกติ พลังจิต แล้วก็เหล็กนะครับ ส่วนอีก 3 ประเภทนะครับ ที่จะรับ damage เพียงแค่ 0.391 เท่าเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือแมลง หญ้า พิษนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวมันเนี่ยมีจุดอ่อนเหลือเพียงแค่ 2 ประเภท นั่นก็คือไฟฟ้าแล้วก็ไฟนะครับ และถ้าให้พูดถึงความถึกนะครับ เจ้าอาร์เมอร์กาเนี่ยก็มีความถึกที่ใกล้เคียงกับแอมูโดมากๆ รวมถึงโปเกมอนที่ถึกใน PVP อย่างเจ้าวันจีน่าและก็ทิวทลิสนะครับ ในส่วนของท่าโจมตีของเจ้าอาร์เมอร์กานะครับ ท่าเร็วของเขานะครับจะมีทั้งหมด 3 ท่านะครับ ซึ่งคนละประเภทกันเลยนะครับ โดยจะมี Sand Attack ประเภทดิน Steel Wing ประเภทโลหะ แล้วก็ Air Slash ประเภทบินนะครับ โดยข้อแนะนำนะครับ เราควรจะใช้ Sand Attack นะครับ เนื่องจากเป็นท่าที่ให้พลังงานได้สูงที่สุด เหมาะกับการใช้งานเพื่อสะสมพลังงานสำหรับปล่อยท่าโจมตีชาร์จนั่นเอง ในส่วนของท่าโจมตีชาร์จนะครับ จะมี Sky Attack ประเภทบิน Payback ประเภทความมืด และก็ท่าพิเศษประจำอีเวนต์นะครับ อย่าง Iron Head ประเภทโลหะนั่นเอง โดยในส่วนของท่าโจมตีชาร์จนะครับ อาจจะถูกปรับไปตามสถานการณ์ได้นะครับสำหรับประสิทธิภาพในการเล่น Great League นะครับ เจ้าอาร์เมอร์กาเนี่ยเรียกได้ว่าจะอยู่ในอันดับ top 10 ของโปเกมอนที่ดีที่สุดใน Great League เลยนะครับ ซึ่งในเว็บ PVP Poke นะครับสำหรับ Great League นะครับ เจ้าอาร์เมอร์กาเนี่ยอยู่ถึงอันดับ 6 เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าแอมูโดนะครับ ตัวแอมูโดเนี่ยมักจะใช้ท่าชาร์จเนี่ยเป็นท่าบินซะส่วนใหญ่นะครับทำให้มันเน้นในการเก็บโปเกมอนประเภทหญ้าเป็นหลักนะครับ แต่ในทางกลับกันเจ้าอาร์เมอร์กาเนี่ยจะสามารถชนะโปเกมอนได้หลากหลายกว่า ไม่ว่าจะเป็นโดฮิโดอิเดะ โดราเปียนชาโดหรือโคโนโยซารุก็ได้นะครับ ซึ่งท่าโจมตีสำหรับเจ้าอาร์เมอร์กาที่ควรใช้นะครับ ท่าเร็วเนี่ยควรเป็น Sand Attack ท่าชาร์จควรเป็นท่า Sky Attack กับท่า Iron Head ที่เป็นท่าพิเศษนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้ท่าพิเศษอย่าง Iron Head นะครับ เจ้าอาร์เมอร์กาเนี่ยอาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับ ให้กับโปเกมอนอย่างเจ้าเมเลซี่ได้นะครับ และสำหรับประสิทธิภาพใน Ultra League นะครับ ตัวอาร์เมอร์กานะครับมีศักยภาพที่สูงมากใน Ultra League นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ PV Poke นะครับ ก็จัดอันดับให้เจ้าอาร์เมอร์กาเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับ โดยถ้าใครจะคิดใช้เจ้าอาร์เมอร์กานะครับใน Ultra League เนี่ยอาจจะต้อง power up เจ้าอาร์เมอร์กานะครับด้วย XL Candy ก็ว่าได้เลยนะครับ ซึ่งท่าโจมตีที่แนะนำสำหรับ Ultra League นะครับก็เหมือนกับ Great League เลยนะครับ ก็คือท่าเร็วนะครับใช้ Sand Attack นะครับ ส่วนท่าชาร์จใช้ Sky Attack แล้วก็ Iron Head นะครับ แต่ด้วยทาง Ultra League เนี่ยอาจจะมีโปเกมอนมากมายนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนการใช้ท่านะครับ เปลี่ยนไปใช้ Payback เพื่อใช้สำหรับการโจมตีโปเกมอนอย่างเครซิเลียหรือกิราติน่าก็ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ้าอาร์เมอร์กานะครับถือว่าเป็นโปเกมอนที่เรียกได้ว่าทรงพลังใน PvP มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Great League หรือ Ultra League นะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นที่ชื่นชอบในการ PvP เนี่ย ผมว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับ ที่จะไปหาเจ้าโคโคกาละนะครับ มาวิวัฒนาการเป็นเจ้าอาร์เมอร์กาแล้วก็รับท่าพิเศษอย่าง Iron Head นะครับ ซึ่งในอีเวนต์ปณิธานเหล็กกล้านะครับ ไม่ได้มีแค่ท่า Iron Head นะครับ ยังมีท่าโจมตีเด่นของโปเกมอนตัวอื่นๆอย่างไคริกี้ที่ได้ท่าเร็วเป็น Karate Chop ออไดท่าชาร์จ Hydro Cannon นูโอท่าชาร์จ Aqua Tail เบโรเบลท่าชาร์จทิ้งตัวทับ และก็เดโอท่าชาร์จ Mega Horn นะครับ ซึ่งท่าโจมตีเด่นเหล่านี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นท่าที่สำคัญต่อการเล่น PvP ของเจ้าโปเกมอนเหล่านี้มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Karate Chop ของไคริกี้ที่เป็นท่าสุดทรงพลัง ท่า Hydro Cannon ของเจ้าออไดที่เรียกได้ว่าถ้าใครมีเนี่ยยิงรัวๆไม่สนใครเลยนะครับ หรือการที่เบโรเบลมีท่าทิ้งตัวทับนะครับผสานกับท่า Roll Out ของมันเนี่ยจะทำให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึง Aqua Tail ของนูโอที่ถ้าใช้ควบคู่ไปกับ Stone Edge แล้วก็จะเพิ่มความหลากหลายให้กับมันมากๆเลยนะครับ ก็ส่งท้ายกิจกรรมปณิธานเหล็กกล้านะครับ เต็มไปด้วยโอกาสดีๆสำหรับผู้เล่น PvP มากๆเลยนะครับ อย่าลืมใช้โอกาสนี้นะครับให้เต็มที่เสริมความแกร่งให้ทีมของเพื่อนๆ ก่อนที่จะหมดเวลาในวันที่ 26 มกราคม ปี 2025 เวลา 2 ทุ่มนะครับ และสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงกับท่าโจมตีเหล่านี้ หรือตัวของอาร์เมอร์กานะครับ ลองเอามาพูดคุยกันได้นะครับ หรืออยากให้ผมเอาบทความไหน จากเว็บไซต์ไหนเนี่ยมาพูดคุยกันเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมจะเอามาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ